ขึ้นไปหรือยัง มุมซ้าย นั่นมาแล้ว ว้า
อืม มาครั้งเดียวนี่หว่า
อันน่าจะสองครั้งนะ อันนี้ครั้งนี้ประมาณเกือบตีหนึ่ง
อืม
หกทุ่มห้าสิบสาม
ครับ <chuckles> โอ้
วาบเลยข้อยเลยว่า เอ้า
เออ ๆ ๆ
ฟ้าเหลี่ยมฝนสิตกบ่ ทางนี้ฝนตกบ่ข้อยว่า
อ๋อ <chuckles>
หนาวก็สิหนาวฝนก็สิตกวันนี้ตายวันนี้มาขึ้นบายศรีว่ะ
เออบาดนี้ ก็ ก็แนมเบิ่งทางฟ้า
เออ
เอ้า ฟ้าก็เป็นแป้นขี้ฟ้าก็บ่มีมันสิตกได้จั่งใดเนี่ยแหม
ครับอ๋อ งั้นเห็น เห็นกันหมดคุคนเลยบ่
เห็น
ก็เห็นข้อยก็เห็นเพราะว่าข้อยขับรถเข้ามานั่นแฟนข้อยขับรถเข้ามาบ่ทันได้ลงจากรถซ้ำเพิ่งจอดรถมันก็
อ๋อ อ๋อ
เพราะ
วาบไปเลย
วาบใหญ่ๆแล้วเที่ยหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็อีกพักสักหน่อยแล้วก็วาบอีก
อ๋อ
ทำแลบธรรมดานี่แต่ว่าอันอันใหญ่ๆนั่นโอ้โฮ
ครับ อ๋อ
แจ้งเลย
ครับ นั่นแหละ ผมเบิ่งอันนี้ ขนาดนี้ก็ยังแจ้ง
มัน มันก็เป็นตาแกล้งนะเบิ่งเบิ่งภาพแล้วเนาะ
แม่น ๆ อืม เหมือนกับเขาจุดพลุบ่ <unintelligible>
แต่ว่าเบิ่งภาพแล้วบัดมันลงมาเลย
แม่น ๆ ลงมาเลย อือ อ๋อ
แต่ว่ามันมีข่าวอิหยังตกบ่ซั้นเดะ
นี่ หือ มีข่าวตก
มา มาหอดพี่ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวเฮ็ด
มีข่าวพวก
โอ
ดาวต้ก
ดาวตก ดาวอันนี้
อิหยังชนโลกชนหยังบ่
อ๋อ
แต่ว่ามันก็สิมาตกไกล
<chuckles> มัน มันบ่แม่นดอก เออ
ตัวอาย
ครับ
เดี๋ยวใส่ถุงถุง
อ๋อ
แม่ศรีปทุมเพิ่นก็เกิดเรา
อืม แล้วบ่
อ๋อแต่ไปอยู่สองสามปีสองปีแล้วเนาะไปอยู่หันน้ำเพิ่นนะ
อ๋อ
เพิ่นเอาไป แล้วก็ไปไปเบิ่งไป
อือ ๆ ๆ
ก็ว่าแล้วหันมีโบสถ์มีสิมหลักเก่าโบราณโบราณนะ
สิมโบราณ
เออสิมโบราณวัดอยู่พื้นดินพูไปนั่ง
อ๋อ
อืม
สมาธิข้าเดี๋ยวนี้เขามาของของพญานาคเพิ่นเอาขึ้นมาให้บ่
มมันไกลจากนี่บ่ตา ไกลบ่ซั้น
นะ
ไกลจากนี่บ่
ไกลอยู่พูดแล้วทางพระสกลคนนั้นเนาะ
ย่างมีเวลาประมาณ
อ๋อ
เพิ่นไปเพิ่นอยู่
นั่งทอดจนหอดสองทุ่มเนาะ
วัด วัดหยังวะ
บ่แม่นวัดหยังเพิ่นก็อยู่เด้อเพิ่นแอดวัดเอา
อ๋อ
อยู่ซื้อที่ดินแล้วก็ปลูก
ไม่ได้ไป
หัน
อา
มอง
อืม
ไปซื้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปอยู่หัน
อาไปซื้อ
แม่ศรีปทุมน่ะ
หมากไม้หาโมงกว่าซื้อที่อยู่นี่นะมักก็บ่ได้มักล่ะ
เพิ่นเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา เพิ่นไปหาพ่อพ่อพ่ออยู่พุ่นเนาะ
เทลาดลาดแล้วก็ทอดเลย
พ่อเพิ่นอยู่นครพนมปู่ใหญ่นะ
คิวเหรอ
อ๋อ
อันนี้ก็ผู้ลูกเพิ่นน่ะอยู่โซนะ
อันนั้นก็ต้องเป็นถวย
บัดนี้ก็ ผู้แม่ผู้ลูกแม่เพิ่นก็ไปหันจะมาบ่ดลบันดาลมาเขาว่าบอกเขาว่าไปหลานได้ไปหาพ่อเด้ออยู่นครพนมอ่านรูปไม่เคยเห็นเธอนี่ไอ้ได้เขาจะรู้จัก
อืม อ๋อ
นี่แหละเกิดของกันโลก
อืม
คอยยังรู้จักเบิด วันนี้ค่อยเว้า ใส่อัน คันแม่นลูกมีมาค่อยมาค่อยไปเบิ่งมึงพุทธเจ้าเกิดที่แรก
อ๋อ
พุทธเจ้ามาเอาค่อยไปเท่านึง
อืม
คันค่อยท่านเพิ่นมีมาส่งค่อยตาย
อ๋อ
ห้ามไปเมืองลาวพุ่น
โอ
ให้กลับ้มาเพื่อมาเว้าเรื่องราวให้ลูกหลานได้ฟังประวัติความเป็นไปเป็นมา
เออ อืม
อืม
ว่านี่อยู่ภูผาหัง มองอัน ปู่อันพ่อปู่เนี่ยใหญ่นะอัน พุทธเจ้าเนาะว่าง่ายไปพุทธเจ้าพ่อศรีสุโธ
อ๋อ
พ่อ
ผู้ผู้ผู้แบบว่าภูผาฮ้าว
<coughs> ภูผาหัง
อ๋อภูผาฮ้าง
พุ่นฟ้าลาวฝั่งลาว
โอ้
อืม พ่อใหญ่เลาล่วงไปคักเดะนี่
ไปฮอดฝั่งลาวพู้น อืม
ไปแต่สถานที่
รู้จักเบิด
โอ้
<coughs>
อืม
มองเพิ่นเกิดมาทีแรกเพิ่นเพิ่นเอาค่อยไปค่อยไปเบิ่ง มันมี โง่นหินเป็นภูขึ้นมา สามโง่นเพิ่นเดี๋ยวก็คนเซาไหม พวกมองนั้นมองนี้สามคนเซา
อ๋อ
ค่อยไปไปเห็นเทื่อได้นี่
เออ
แล้วบัดไทยไทยลาวมา ไทยลาวเขามาเอ็ดบุญ
อืม
มองภูผาน่ะ
อืมๆ
แล้วผมค่อยก็ถาม เฮ้ยสัน ย่า เขาเราไปเท่าเนาะเขาเนาะ
เออ
ย่า เจ้าถ้าอยู่ประเทศลาวนะ ค่อยขอย่าค่อยจะถามนะ
ภูภูเขาควาย
ว่านี่ค่อยก็เลยถาม มองเพื่อนฝั่งแห่แซ่แห่แซ่แซ่บืนเพื่อนเอาค่อยไปนะ แล้วมองมันผู้พระหังนะ ฝั่งมองฝั่งแซ่แห่ของพระเจ้านะ
อ๋อ
เอ้า
ภูหยังเกาะ
ผู้พระหัง
พระหัง
ภูผาหัง อยู่ประเทศลาวพู้น
ประเทศลาว
อ๋อ คันคันแนวเจ้าไปนี่
พระหัง
ไปบัดนี้น่ะถูกอยู่บ่ไปถูกอยู่บ่
ว่าย ไปซื้อแล้วครับไม่ซื้อก็ซื้อ
ต้องเห็นหม้อง ต้องเห็นหม้องจั่งสิจำได้
เออเห็นมอง
อ๋อ
ให้ไปเองไปบ่ได้ดอก
เขาจำนะ
อืม
เออเขาไปเดี๋ยวนี้มันเท่าแล้วไปมันนั้น
เออ
ที่ตาพูดนี่คือหมายถึงว่าฝันว่าท่านพาไปเหรอ?
เออฝัน
อืม
อ๋อ
ฝันความฝันเนี่ยไป
เรื่องพวกนี้นี่เกิด
แล้วก็เลยมาถามไทยลาวไทยลาวก็ว่า อันชุมอันผู้เฒ่าผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบนะ เลยถามโอ้เจ้าเจ้าเว้าแม่นบัดเลยนี่
โอ้
อืม ไปเห็นโดยที่ว่าไม่ได้ไปเอง
ครับ อ๋อ
มันเป็นหลังจากที่ตาตายแล้วฟื้น
อืม
อืม
นั่นแหละ
ความรู้สึกพวกนี้มันตายแล้วฟื้นจั่งมีเดะ
อ๋อ
แล้วก็มาเห็น
บ่ได้มีมา
ครับ
ไปเห็น
แต่เกิด
อืม
แล้วมันก็มาถามชุมตาละตาละตาลาวนั่นก็ เอาคามิเซอร์น่ะ มาไปน้ำควายรอด มาเจ้าเว้านี่แม่นปัดเลย
โอ้
อืม
เออๆๆ
มันมีเมียควายเมียไป คันไปปัญญาไทยลาวเอาเอสเป็นเอสผู้
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไปด้วยกายทิพย์เนาะ
อืม
อืม
ไปด้วยกายทิพย์ ไปด้วยจิต
ไปด้วยสายนั้นนะ
อืม ไม่ได้ไปด้วยกายเนื้อ
อืม
เออ
อืม ไปด้วยกายทิพย์
ไปด้วยความฝัน
ความ
กายทิพย์เลยแหละ
ความฝัน อ๋อ
ไปเห็นสัมผัสหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
สัมผัสได้เบิด
ตายแล้วฟื้นน่ะ ตายแล้วฟื้นน่ะถึงได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วได้เด้
อื ม ครับ <chuckles>
<laughs> เจ้าอยากได้เจ้าก็บ่ได้ดอก <laughs>
เออ เออ คือ
ด้ามดีมันมันไม่ได้บ่มีแล้วคนนั้น
อืม
ได้ไปนั่นนี่นะ
ครับ
คันแม่นค่อยมีคันแม่ค่อยไปนำส่วนนะค่อยให้ไปนำพระพ่อศรีโธแล้วเพื่อนจะพาไปผู้ป่าหิมพานต์ผู้พ่อศรีโธน่ะเดี๋ยวพาลูกหลานพาไปพาลูกหลานไปเบิ่ง
อ๋อ
อืม
ป่าหิมพานต์มันเป็นจังไดมันรก
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
มันรกแนวใดเพิ่นว่าน่ะ
อืม เป็นจั่งใดบัดนี้
บ่ทันได้ไปแม่ไม่บ่ได้ไป
อืมบ่ให้ไป
อ๋อ
โอ๊ย พลาดช็อตเด็ดเลย
อืม
เป็นหยังจะห้ามกันไว้เกาะ
<chuckles>
คันมันไปแล้วไปมานี่
<laughs> ก็อยากรู้อยู่เดะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ
เออ คันมันค่อยไปมานี่มันสิมันสิเป็นร่างไหมแม่นบ่
อ๋อ
ย่านลูกเมียน่ะมีจักว่าคันมาว่าว่าเป็นโผโผเขาก็มีเสื้อนะ
ครับ
เออไปเพิ่นพาไปอาบน้ำสังแก้ว
อ๋อ
ไผบ่เชื่อก็อย่าเขาเจ้าแหล้ว เรื่องของไผของมันเนาะ
อื
เอาเพิ่นเอาเมียละแล้วมีเสื้อ
ม
ข้อยมักมักฟังแต่เรื่องจั่งซี้
อือฮึ <chuckles> ครับ
<laughs> ใครหรือว่ามันบ่คือกันเนาะคน
อือ แม่น
เออ
แม่นๆ
เออ
คนเขาอยาก
เว้านี่ก็คันได้เชื่อเดะ ต้องเห็นด้วยตาเจ้าของจั่งสิเชื่อ
เออ
นั่นแหละส่วน
นั่นล่ะ
<laughs> ฟังไว้นี่นะ
ส่วนมาก
นี่แหละคล้ายๆกับเจ้าเงาะนี่
ฟังฟังไว้ซื่อ
เออฟัง
รอรอข้าว
เออ
ไว้
มานี่
คันข้อยเห็นยามใดข้อยสิ
บัดนี้
โอ้ คิดพ้อพ่อใหญ่เว้าสิว่าจั่งซี้
แม่นางรจนาก็มีเสื้อเด้
แม่น
ๆแนวข่อยตายคืนข่อยก็ยังเออผมผมก็เลย
อืม
เออ ฟังเออแล้วก็คือกันล่ะข่อยก็ฝันคือกัน
อืม
อืม
นี่แหละคน
ค่ะ
เกิดใจคือกัน
ครับ ผมก็ตาย
ได้คือ
ฮ้วยพวก
คืน
<chuckles>
เจ้าคือประวัติหลายแท้ก่อเดี๋ยวนี้
มันบ่แม่นนี่ก็แม่ผมมาขอ
แต่ละคน
เออ
ปู่ปู่ไว้ผมผมยังคืนน่ะ
อืม
บ่
ผมเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์หนึ่งไอ้เลือดผมมันบ่มันบ่มีแล้ว
อ๋อ
งามใส่บาดนี้
ไอ้ที่อยู่ในคลิปไอ้พ่อผมแล้วเรา
นั่ง
อ๋อ
ไปถ่ายอยู่โรงพยาบาล
แต่เขาค่อยนั่งสมาธินี่
เออ
นั่งนั่งเดี๋ยวนี้ก็ข้าวเดี๋ยวขึ้นแล้วเด้
เพราะว่า
โอ
ผมสิตายแล้วล่ะ
้
มืดตึ๊บมาเลยมีเมื่อเลยแม่นซุมเจ้าน้อง
โอ้
ผมก็เลยบ่เชื่อ
แซวแซวก็อย่ามีเมื่อ
โอ
ค่อย
้ อืม คุ คุ คุมื้อนี้ก็เป็นบ่
เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมาหลายเพราะว่าเฮาป่วยมาเฮาเอ็นบ่ได้น่ะ
อ๋อ ครับๆ
ก็เลยได้ยา
ๆ โอ้
ปู่ว่าพักพักไปโลด
ผมก็พ่อใหญ่ผมก็
อ๋อ
มาผมเว้ามานี่
ต้องเอ็ด
ครับๆ
ก็มันย่อยๆมาผมก็ขน้คิงลุก
โอ
ยามใดก็อย่าดอก
เรื่อง
นั่นสิ
ตั้งแต่เริ่มสร้างปู่ผมก็ไปลอดแล้วลอด
มา ชาติใหม่ ปู่ยังสิมานำเอาดอก
โอ
ตั้งแต่อยู่บ้านก
้
ตายอยู่พี่ก็ย่าเพิ่นว่าน่ะเพิ่นจึง
กอก
อ๋อ
มานำเอา
ครับ
นำหลานเพิ่นว่า
อ๋อ โอ้ ความ
สิว่าแนวใด
ความฝันของเจ้านี่เป็นจริงหมดเนาะ
เป็นจริงเบิดเด้
เออ
ค่อยไม่แม่นคนคนละเว้าตัวทิพย์ตัวแดนเด้
มันแนวตาบ่เห็นก็มัน
ครับ ๆ
มัน
เออ
อ๋อ
มันเว้าบ่ได้ครับ
ค่อยจะได้ยินข่าวหมอพลน่ะ
นั่นแหละ ครับ
ชื่อเรื่องน่ะ
ครับ
เราได้ยินข่าวค่อยเขาข่าวค่อยฟังแต่ไม่รู้เนาะ
ครับ ๆ อ๋อ
อ้าวก็แล้วไม่เป็นจังเทื่อนะสามปีสี่ปีแล้วค่อยเว้า
ครับอ๋อ
ข้อยเอ็ดแนวใดก็บ่เฮ็ดเอ็ดแนวใด
อ๋อ
ค่อยว่าคันเป็นอันนี้จะทุกข์ตายค่อยว่านะ
อ๋อ
ค่อยเฮ็ดแบบนี้
ครับ
อืม
เออ ความ ความคิดของ เอ่อ เอ่อ ของเจ้าคิดแบบใดซะ อั่น กับเรื่องอันนี้ มัน
ค่อยคิดนำอยู่ค่อยคิดนำซุเจ้าอยู่ได้เอ็ดมาเอ็ดนี่ค่อยก็มีได้คิดนั่นเด้
อ๋อ
มันเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรแล้วอยู่นี่นะ
ครับ
เออค่อยจึงเว้านะ
อ๋อ มันเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรบ่
เออต้นโพธิ์อยู่นี่นะต้นโพธิ์ใหญ่อยู่นี่นะ
อ๋อ ครับๆอ๋อ
เดี๋ยวพอมาเอ็ดพญานาคอยู่เนี่ย พอพญานาคค่อยก็ลงไปเล่นน้ำอยู่หั่นค่อยค่อยค่อยนอนอยู่นาค่อยนี่นี่
โอ้
ค่อยไม่ได้เวลามาที่เจ้าค่อยไปไม่ได้มาไม่ได้ชื่อ
ครับๆอ๋อ
ท่านก็โอ้ย
โอ้ แต่ก่อนมันเป็นต้นโพธิ์ต้น ต้นใหญ่เนาะอยู่นี่
เออต้นโพธิ์อยู่นี่นะ
อ๋อ
มองพญานาคอยู่นี่
โอ้
แล้วพ่อจงเจ้าไม่ปลุก
ครับๆ
อืม
อืม ๆ
นับมื้อมันก็ยังสิขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่แล้ว แต่แล้วก็มัน มันยังละเจริญอยู่แบบว่าเนาะ ความคิดน่ะ
มันยังเจริญมันต้นโพอยู่นี่มันได้
อ๋อ ครับ
ต้นโพต้นไทรมันธรรมดาเด้
อืม
หายาก
ครับ นั่นแหละ ๆ อ๋อ
นั่นเด้อของของค่อยน่ะค่อยจะเบิ่งนี่นี่
อ๋อ อ๋อ
ค่อยเอามาเบิ่ง
ครับ เอาเบิ่ง เบิ่งดูซะ อ๋อ
อันเพนเหลือครับ อีโพอันดำๆมัน
จักเขามาให้แล้วก็เอา
อ๋อ
อ๋อ
ปู่ใหญ่ทั้งเบิดน่ะ
โอ้ ผู้ใหญ่ทั้งหมดเนาะ เอาเฮอเนาะ
อืม
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ก็เดี๋ยวฟังนี่
ครับ
พญานาคเอาค่อยนี่มาดูพระเจ้าด้วยนี่
อ๋อ
เอามาตรธาตุพนมน่ะ
อันนี้เป็นไง
เออ
อันนี้ก็เป็นเหล็กไหล <chuckles>
จัก แล้วมันขี้ไหลรถอย่างค่อยก็ไม่จัก
ว้าย มันคือ
เท่าเนาให้
โอ้ แต่เหิงแล้วเนาะ นี่เนาะ
แต่แสนล่ะ
โอ้ ตั้งแต่เจ้ายังหนุ่มพู้นล่ะเนาะ อ๋อ
อันนี้ลูกอ๋อลูก
ลูกปู่ใหญ่นั่นน่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยผู้ผู้เป็นปู่
อ๋อ
แล้วอยู่ แล้วผู้นี้เราเอามารักษาต่อไปเมื่อนานี่ตรงนี้นี่เราเอามารักษาเอา
อ๋อ ครับ ๆ ก็
ค่อยก็ไม่จัก
อืม
เขาให้แล้วเขาก็เอาก็ไว้
แต่ว่าคือเดี๋ยวอัน ถ้าเบิ่งแล้วคือเดี๋ยวผ้าปิดตาเนาะ อือ แบบว่าอัน แต่ว่ามัน
อันนั้นคุณพุทธดูพุทธเจ้าคักแล้วนะ
อ๋อ ครับ ๆ
พระอธิษฐานนะก็ปู่ปู่เป็นพ่อศรีโสนะค่อยก็นั่งอยู่ซับพูนละซับลงไม้พูน
อืม
เรื่องใหม่กันนะ
<chuckles>
แล้วบัดนี้ปู่เอ้ยคันมันคันมันลูกคันแม่นลูกแม่นหลานนะเพื่อก็ดูพระเจ้าเด็ดมา
อ๋อ
ลูกหลายคนยัง
ก็นัวอธิษฐานข้าวเดียวคันแม่นลูกแม่นหลานดีแต่เอามาให้ลูกให้หลานดู
อ๋อ
นั่งอยู่พูดอยู่โถงพุ่นได้ตกปิ้งมาจากนาคอยพี่
อ๋อ โอ
อันนี้เนี่ยก็ดู
้
อืม
อือ ๆ ๆ ๆ โอ้ มัน มันมีแต่อัน
ไปดู
อันเดียวนี่เนาะ
เออได้เดียวนี่
อ๋อ
ดูพุทธเจ้าคักล่ะนี่
เออ ๆ ๆ มันก็เลยแม่นแล้ว อยู่ไม่อยู่ก็ อืม
ว่ายอยู่ตรงถงพญานาคคนได้
อ๋อ
อืม
เด่นลงมาเลยโต๊ะมัสนาคอยพี่
อ๋อ
เอ้า
เป็นของเป็นของพ่อใหญ่แหละ
อืมแม่น
เออ บ้านนี้ขั้นขั้นแม่นว่า
เจ้าได้บุญวาสนาหลาย บุญกะ
ถ้าเข้าข้าข้าน้อยหรือข้าได้เป็นรูปเป็นหลานข้าน้อยได้เป็นรูปเป็นหลาน ผู้นะ ก็เด่นมาเลยขั้นอะไรที่เขารู้หลานได้ อยู่ถงพญานาคแตะปั้งเลย
อืม
อ๋อ
ปิ้งมาธนาพี่
ครับ
อันนี้นะ
อ๋อ
ก็ค่อยจะมักจะกรอบแล้วก็ค่อยบูชา
พ่อใหญ่คือนั่งได้โดนจักเที่ยบ่นี่
ตลอด
<chuckles>
<laughs> แต่ว่านั่งนั่งบ่ได้โดน
เออ
<laughs> มื้อนี้นั่งได้โดนแม่นบ่ใหญ่
เออ
เออ
ว้าย
อืม
อืม
อ๋อ
ย่างเข้าแปด แปดสิบสาม
ค่อยเว้าเขา ค่อยเว้าคนเขามีเสื้อค่อยก็ทำฟันละ
ครับ
มือเว้ากูฟังเขา
โอ้ ถามแหน่ครับ อายุเท่าใดแล้วครับ เจ้า
เอาชอบเราเข้ามาเนี่ยแปดสิบสามจัง
โอ้ แปดสิบสาม ก็ยังหนุ่มอยู่
เอายังหนุ่มนะคนไปเรียนไป
<chuckles>
แต่เก่านี่
อือฮึ
วัดคอยเนี่ยทุก ทุกวัดจอัน
อ๋อ
จนได้ลงขอทานตะกิดตะเก่านะ
อืม
กินอยู่น้ำวัดน้ำว่าได้คอย
อ๋อ ครับ
อืม
แต่ท่านพระครู คำฟองนี่ล่ะ
อืม
คอยไปท่าเสาเพิ่นนอน
อ๋อ
แล้วหัวอ้อมวัดนะ จนวัด
ครับ
เพิ่นก็เลี้ยงค่อยมาจนใหญ่
อ๋อ
บ้านไปทั้งเพิ่นไปไปทางไหนค่อยก็ไปนำเพิ่นตลอด
อืม
ปู่คำฟอง
ครับ
แต่ค่อยว่าโอ้ยเขาไปได้เงินได้ทองคือไปได้เนาะ เพราะเขาจะไปเอสร้างนั้นเพิ่นค่อยไป
อ๋อ
ค่อยเพิ่นทำทำความดีเพิ่นตลอด
ครับ โอ๊ย อยาก อยากไปเห็นหม้อง อั่น เจ้าเคยเห็นน่ะเนาะ เนาะ เออ
เบื้องวัดล่ะ
เออ
ไปโซนนั้นก็อยู่เลาะต้นโพต้นไทร ของพระพุทธเจ้าน่ะค่อยไปเห็นบ่ล่ะ
อ๋อ
ไปโซนนั้นก็ลงปางไปน้ำกันนี่ล่ะ ค่อยว่า ไปลงปางกลับเมื่อก็มีเมื่อเจ้าได้อยู่วีได้ เขาลงปางนี่นี่
อ๋อ
วันนี้เรามาโดดมีพ่อสามมื้อเลยป่วยตาย
โอ้
ลงปากนะ
โอ้
เพราะเราเรามีฟังความคอย
อ๋อ
มามีมาเยอะมา
เอา เอาเพื่อว่าเอาหนูบ่
เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ
ไปเอาไปเอาเพื่อว่านั่นเถอะ ลุง ลุงอันนั้นน่ะ ไปเอาเพื่อว่าเจ้าว่านะ แต่กลับมาแล้วป่วยอะ
จะว่าไป ยามเพื่อนเนี่ยว่า
อ๋อ
ไปเรื่องวัดเพื่อน
ครับ ๆ อืม
นี่แหละ
อา นะครับ นี่ก็นี่นะครับ
ต่อไปนี้ มันขวัญยืน
ครับ
สู้ไปนี่แหละน้ำลูกน้ำหลานไปเรื่อยๆ
ครับ สาธุ สาธุครับ อืม ครับ เดี๋ยวก็ฝันที่เป็นจริงนะครับอันนี้
มันเห็นเบิดหลัง
เออ
วัดวานแล้วใส่กระยา
ครับ ใบก็
พ่อถือท่อสวนท่อนพวก
อ๋อ
ผมพ่อองค์เทพพ่อก็ไป ไปครับ
อืม
จุดธูปจุดเทียนน้ำเพิ่น
ครับ อ๋อ ไปแล้วก็ ไปตามที่แบบว่าเรา เราฝันนี่ก็ถูกหมด แม่นหมดเนาะ
แม่นเบิด
อ๋อ
คือตรงค่อยนั่งอยู่นี่ค่อยค่อยนอนนอนในฐานมันได้ถ้าสอบมันได้ผลอยู่ในหันค่อยหูจักเบิดหรอกค่อยเอาลูกค่อยเลย
อ๋อ อ๋อ
ว่านี่ค่อยยอมืออธิษฐานถ้าได้เฮาเขาทำได้ยอมือนี่แหละ
อ้อ
สอบเด้อนะเข้าไปนี่เห็นรวดผ้าทองคำ
อ๋อ
อยู่หันน่ะ
ครับ
ถ้าสอบหรือว่าในเขาไปเนี่ย
เออ
เขาเจ้าคือจัก
อ๋อ
รู้จุ่ม
ครับๆๆ
จุ่มที่เป็นคอย
ครับ ๆโอ้
มึงมีจักภายนอกภายในกูกูไม่จัก
<laughs> ครับ
กูมันของมาแต่ชาติก่อนกู
เออ ครับ ๆๆ
กูจักว่า
ครับ มันเป็นบุญ เป็นบุญ
แล้วเราไปเห็นเรื่องพระทองคำนั่งออกบ้องอยู่
ครับอ๋อ
อีโพ
จะมองข้อสุดท้าย
ขออนุญาตนะครับอีโพเดี๋ยวไปขอไอ้ย่ายเพิ่นเยอะไอ้เอออีโพเปิดตำราเออไอ้
วันหนังสือบะ
แบบไอ้ ครับ ประมาณนั้นแหละมือเกิดมือเผลอนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้ เบิ่ง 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 อันนี้ก็เป็นอยู่
มีเขาเจ้าเบิ่งเอาเลย
เดี๋ยวฟ้าพูด
โอ
มามาครึ่งนึงมาครึ่งนึงมันจะมาเบิ่ง
้ อ๋อ ๆๆ ครับ
แล้วมาค่อยรอดมันนี้
ไปไปนั่งอยู่โดมดีกว่าโพ
ไป
ครับ
ไปๆ
ไป
ๆอ้าว
ไปนั่งอยู่หุ่นมันยังสว่างแน่
ไปต่อนะครับเอฟ ซี อา นี่แหละครับ ก็เย็บใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราชมนี้ต่อ ครับ ก็ได้ฟังจาก อ่า อ่า คุณพ่อใหญ่ อ่า พูดไปแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็ คุณพ่อนี้ก็เคยตายแล้วฟื้นใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เหมือนกับ อ่า คุณพ่อฝันนะครับ ฝันแล้วก็ไปแล้วก็เป็นจริงทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี ฝันว่าเห็นองค์ปู่อยู่ตรงโน้น อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไปไปก็ถูกนะครับ ถูกก็เห็น เห็นเหมือนตามความฝันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าฝันที่เป็นจริงนะครับ เราก็ดูใบสีกัน นะครับ ก็ เย็บเสร็จแล้วนะครับ ใส่ดอกไม้ครบแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเด้อด้วยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ